และที่หมู่บ้านกลางหุบเขาแบบนี้นะครับก็มีสถานที่สวยๆนะครับธรรมชาติดีๆต้นไม้เยอะๆสีเขียวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นก็คือพื้นที่ฮักไร่ฮักนาแห่งนี้นะครับหมู่บ้านกลางหุบเขาที่บ้านผาสิงห์จังหวัดอุดรธานีครับ ที่ฮักไร่ฮักนานะครับหมู่บ้านผาสิงห์แห่งนี้อยู่ห่างจากสนามบินอุดรธานีนะครับประมาณ 30 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับการเดินทางก็สะดวกมากๆเลยครับและที่สำคัญนะครับอากาศหน้าหนาวนะครับที่บ้านผาสิงห์แห่งนี้เนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะครับธรรมชาติร่มรื่นและก็เย็นสบายครับถึงแม้ว่าผมจะมาในหน้าฝนแบบนี้นะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนช่วงกลางวันนะครับแต่ความเขียวขจีของต้นไม้นะครับก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันสดชื่นแล้วก็เย็นมากๆเลยครับ ไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเงาะโรงเรียนนะครับที่สวนฮักไร่ฮักนาเนี่ยเขาออกแล้วนะครับกินจนอิ่มเพียงหัวละ99 บาทเท่านั้นเองนะครับกินเงาะกันจนอิ่มแล้วนะครับแต่ว่าท้องก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับก็แวะมากินข้าวกันหน่อยครับ แล้วจะบอกว่าฝีมือการทำอาหารนะครับของแม่ครัวที่นี่นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของสวนเองด้วยนะครับฝีมือเนี่ยแบบนี้เลยครับไม่ธรรมดา
หน้าฝนแบบนี้ก็เที่ยวสนุกไปอีกแบบนะครับ ใช้เวลาทั้งวันไปกับที่นี่ปล่อยตัวปล่อยใจ พักผ่อนให้สบาย ใครที่ยังไม่อยากกลับบ้านที่นี่ก็มีสถานที่พัก ให้คุณได้สดชื่นและเติมพลังกันให้เต็มที่ ก่อนที่จะกลับไปลุยงานกันอีกครั้ง อย่าลืมนะครับฮักไร่ฮักนา หมู่บ้านผาสิงห์จังหวัดอุดรธานี